ยน้อย แต่พี่ปฏิเสธ หลังจากนั้นลุงสมชายก็เปลี่ยนไป เป็นปฏิปักษ์กับพี่ บางทีก็ไปบอกกับครูใหญ่ว่าพี่สอนไม่ดี แล้วคืนที่พี่มณีหายตัว เกิดอะไรขึ้นครับ พี่โทรมาบอกว่าลุงสมชายนัดให้ไปคุยกันที่วัดโพธิ์ทอง บอกว่าจะขอโทษและอยากคืนดีกัน พี่เลยไปตามนัด แต่หลังจากนั้นก็ไม่กลับมา อนุชาขนลุก เรื่องราวเริ่มเชื่อมโยงกัน แล้วทำไมตำรวจถึงไม่ได้สอบสวนลุงสมชายครับ เพราะลุงสมชายบอกว่าไม่ได้ไปตามนัด และมีพยานว่าอยู่บ้านทั้งคืน ส่วนพยานก็คือลูกชายและภรรยา แล้วคุณเชื่อไหมว่าลุงสมชายฆ่าพี่มณี เชื่อค่ะ แต่ไม่มีหลักฐาน ลุงสมชายมีอิทธิพลในหมู่บ้าน และตำรวจก็ไม่อยากยุ่ง หลังจากจบการสนทนา อนุชารู้สึกว่าเริ่มเข้าใจภาพรวมแล้ว ถ้ามณีพูดจริง นั่นหมายความว่าเธอถูกสมชายฆ่าและทิ้งศพลงบ่อน้ำ คืนวันอาทิตย์เวลาเที่ยงคืนตรง โทรศัพท์ของอนุชาดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเบอร์เดิม คุณไปสืบเรื่องฉันมาใช่ไหม เสียงมณีดังขึ้นทันทีที่เขารับสาย ผมคุยกับน้องสาวคุณแล้ว เธอเล่าเรื่องผู้ใหญ่บ้านสมชายให้ฟัง ถูกแล้ว สมชายเป็นคนฆ่าฉัน เขานัดฉันมาที่วัด บอกว่าอยากจะขอโทษ พอฉันมาถึงเขาก็บังคับฉัน พอฉันต่อต้าน เขาก็ผลักฉันลงบ่อน้ำ ฉันว่ายน้ำไม่เป็น เลยจมน้ำตายในบ่อนั้น แล้วทำไมวิญญาณคุณถึงไปติดค้างอยู่ที่นั่น เพราะฉันตายอย่างไม่เป็นธรรม และเขายังมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย ฉันไปไหนไม่ได้จนกว่าจะได้รับความยุติธรรม แต่ไม่มีใครเชื่อฉัน จนกระทั่งคุณรับโทรศัพท์ฉัน แล้วทำไมคุณโทรหาผมได้ ผมก็ไม่ได้รู้จักคุณเลย ฉันไม่รู้เหมือนกัน ฉันแค่พยายามโทรหาใครก็ได้ที่จะช่วยฉันได้ คุณเป็นคนแรกที่รับสาย